ค่ะถ้าถามว่าความสุขตอนนี้ในการเป็นแม่คืออะไรนะคะก็คือความสุขที่เราได้ค้นพบคำตอบหนึ่งซึ่ง สมัยที่เราเป็นวัยรุ่นเคยคิดมาตลอดแล้วตอนนี้เจอคำตอบแล้วค่ะเคยคิดว่าเราเกิดมาทำอะไรเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาแล้วก็ต้องตายแต่วันนี้ได้เป็นแม่ได้รู้แล้วค่ะว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการส่งต่ออะไรบางอย่างไปให้กับคนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งก็คือลูกของเรา ถ้าเกิดเราเกิดมาแล้วเนี่ยทำเพื่อตัวเอง เราก็ไม่รู้จะเกิดมาทำไมแต่วันนี้ดาวได้ทำเพื่อเด็กคนหนึ่งเพื่อให้เด็กคนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปทำสิ่งดีๆให้คนอื่นต่อๆไปอีกเนี่ยค่ะตอนนี้ดาวกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญเพื่อประเทศของเราเพื่อโลกของเราในการสร้างคนดีค่ะ กิจกรรมยามว่างกับลูกๆเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะจริงๆเด็กๆไม่ได้ต้องการอะไรนะคะเด็กๆแค่อยากจะได้มีเวลากับคนที่เขารักกับคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นเองเพราะนั้นกิจกรรมยามว่างที่ดาวทำกับลูกเป็นประจำค่ะก็คือน้องจริงเนี่ยเป็นคนที่รักเรื่องของดนตรีชอบเล่นดนตรีชอบเสียงเพลงเพราะนั้นก็จะมีกิจกรรมการเล่นดนตรีกันภายในบ้านหรือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่บ้านเราชอบมากๆก็คือกิจกรรมที่ได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติค่ะอย่างบรรยากาศอยู่ในสวนอย่างเงี้ยค่ะความเงียบสงบเพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมาธิที่สำคัญธรรมชาติจะช่วยเยียวยาธรรมชาติจะช่วยคืนความสุขให้กับมนุษย์ทุกคนเพราะนั้นเราชอบไปเที่ยวธรรมชาติกันค่ะ